กลับมาอยู่กับจูนกันต่อนะคะ กับช่วงที่ สอง แล้วกับรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกับโครงการประกวดดนตรีดีๆกับ CARABAODANG นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะยังเหลืออีก สอง วงที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันในวันนี้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือวงครางเคกับอีกหนึ่งวงนะคะ ชื่อวงว่าฟูลสโตค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันก่อนเลยค่ะ
ชื่อกอล์ฟครับครับเป็นนักร้องนำวงคางเคครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะมัน สมาชิกทั้งวงมันบอกกันมาแบบนั้น <laughs> คางเคครับ
อ่าพอดีเพื่อนมันเล่นกีตาร์หมดแล้ว <laughs> เหลือเหลือแต่ผมเล่นเบสเลยครับเขามันให้ไม่ให้ผมเล่นเบสครับเห็นเขาเขามาประกวดที่นครนะครับพอดีผมอยู่นครแล้วก็เออเห็นเขามาประกวดเออก็สนุกดีแล้วผมก็เล่นดนตรีมาประมาณก็ประมาณสักพักหนึ่งแล้วก็เห็นว่าน่าจะประกวดได้ก็เลยลงมาประกวดครับผม
ชื่อเบลครับผมผมว่าเริ่มเล่นเล่นดนตรีก่อนดีกว่าก็คือ พวกสมาธิสั้นไงก็คือยัง หาอะไรทำแบบเป็นจริงเป็นจังไม่ได้ ก็เลยพอมาเล่นจับกีตาร์เฮ้ยเราอยู่กับมันได้นานเว้ยเฮ้ยเราอยู่ได้เป็นวันๆเลยก็คือเรานั่งเล่นแต่กีตาร์ มีอยู่ช่วงที่ว่าพอจบเรียนก็คือตอนนั้นเกเรมากเลยก็คือจนว่า ออกจากโรงเรียนแล้วก็มานั่งเล่นแต่กีตาร์พอเลิกเล่นกีตาร์เอ้ยเราต้องมีวงเว้ยแล้วก็คือกลับมาเรียนอีกมันทำให้ผมกลับมาเรียนอีก ที่เราประกวดคาราบาวตอนนั้นไม่ได้เรียนก็คือนั่งดูหน้าเวทีครับเราน่าจะ เฮ้ยเราต้องขึ้นมาเล่นให้ได้เวทีนี้ก็คือทำ demo ส่งกันเนี่ยครับจุดเริ่มต้นก็คือ ก็เลยรวมกับเพื่อนๆแล้วก็มาเจอผมว่ามันเป็นไล่ตามความฝันมากกว่าครับก็คือเด็ก เกเรเกเรพวกนี้ก็คือพวกนี้ก็คือเด็กเกเรทั้งนั้นเลยแต่พอพอรู้จักดนตรีมันเปลี่ยนไปหมดเลยคือเล่นแต่ดนตรี ก็คือเหมือนกับพี่มือเบสก็คือเมื่อก่อนเล่นแต่เกมวันๆเลิกเรียนก็เข้าร้านเกมก็คือเฮ้ยเรามาซ้อมกันดีกว่าเล่นดนตรีดีกว่าครับก็คือเวทีให้ มันเป็นความฝันขึ้นมาอย่างผมอยากเป็นอาจารย์สอนดนตรีแบบนี้ก็คือ ก็คือต้องทำให้ได้ก็คือเราต้องมีผลงานก่อนอะไรแบบนี้ครับ
ชื่อวงฟูสโตกครับแปลว่าเต็มข้อครับมาจากสุราษฎร์ครับ โรงเรียนเทพมิตรศึกษาครับก็ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับตีมานานแล้วครับความรู้สึกแบบว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกสบายแบบไม่เครียดแบบสมมุติถ้าเราแบบเครียดๆเรามาเล่นดนตรีเราก็หายเครียดครับ
ชื่อนายครับเล่นระนาดเอกครับแล้วก็ระนาดทุ้มพ่อเล่นครับก็เลยเล่นมาตั้งแต่เกิดเพราะว่าในเพลงมันมีที่เพลงที่ว่าต้องประยุกต์หรือว่าเขาให้ทำใหม่ขึ้นมาก็เลยเอาระนาดมาประยุกต์ใช้ครับ
ตอนเล็กๆพ่อเปิดคาราบาวให้ฟัง ตอน ทุกวัน <laughs> เลยเห็นดูทาง YouTube ว่าเพื่อนเขามาประกวดกันก็เลยอยากจะมาเข้าร่วมด้วยครับ
เอ่อน็อตเล่นทรัมเป็ตครับ
ผมเล่นเบสครับชอบเบสมัน เล่นง่ายดีด้วยครับ
ชอบมากเมื่อที่โรงเรียนมันมีวงโยครับ ก็เห็นนั่งไปนั่งดูเขาทุกวันทุกวันก็ชอบ
เห็นคนอื่นเขาเล่นอยากเล่นบ้างก็เลยมาเข้าเล่นดนตรี มั่นใจครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะพอดีผู้หญิงคนเดียว
ก็มันมีเพลงคู่ครับ เพราะว่าใช้เพลงหนุ่มเบาสาวปาน
และนั่นก็เป็นอีก สอง วงนะคะที่เราได้ทำความรู้จักกันค่ะกับวงครางเคและก็ฟูนโซค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะได้เห็นฝีมือของการประกวดดนตรีดีๆนะคะ กับโครงการดีจาก CARABAODANG ของทั้ง สี่ วงเลยนะคะ ที่เวทีภูเก็ตนั่นเองไม่ว่าจะเป็นวง Black Rose นะคะ วงไอยะวงครางเคลและก็วงฟูนสโตกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ ว่าแต่ละคนแต่ละวงเนี่ยนะคะ ฝีมือจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้ค่ะอดใจรอแป๊บเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
Tous les garçons.